สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เจอกันช่วงบ่ายๆนะครับขณะนี้ก็เป็นเวลาบ่าย4 โมงเย็นนะครับ วันนี้นะครับก็ได้ไปรื้อโกดังนะครับที่ บ้านข้างในนะครับ ก็สรุปนะครับเห็นอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อะไรเก่านะครับ ก็มีแต่อะไรชิ้นดีๆเลยนะครับ ก็ อยากนำเสนอนะครับ อยากเอามาแจกน้องๆนะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้ใช้งานนะครับ เอาทิ้งเอา ไว้ในโกดังนะครับ มาหลายปีนะครับ ก็ไปเห็นอะไรอยู่ประมาณ 30-40 รายการนะครับ เป็นอะไรมือสองนะครับ ที่ทีมงานช่างไม่ว่าจะเป็นพวกช่างตาลช่างทีนช่างเก่าๆนะครับ ที่เปลี่ยนออกนะครับ ก็เอาไปไว้ที่โกดังด้านข้างในนะครับ พอดีผมไปเจอตัวนี้มานะครับ เป็น YSS นะครับตัวนี้ นะครับโอ้สภาพนะครับ 60-70% เลยนะครับ แกนยังใสแจ๋วเลยนะครับ นี่ดู นะครับนี่ นะครับ เอามาให้น้องๆดูนะครับ แจกนะครับนี่ ให้ฟรีเลยนะครับ นี่ สวยนะครับ นี่ ความยาวนะครับ ตัวนี้250 มิลนะครับ250 มิลนะครับ พอดีนะครับ ไม่สูงมากไม่ต่ำมากนะครับกำลังเหมาะเลยนะครับสำหรับโซนิกนะครับ หรือ KSR นะครับ หรือไม่ก็ MSX นะครับนี่ ได้เลยนะครับโซนิกMSX นะครับ KSR นะครับตระกูลโชคเดียวทั้งหลายแหล่นะครับนี่ YSS ด้วยนะครับ นี่ไม่ธรรมดานะครับ แกนใสแจ๋วเลยนะครับดู นะครับนี่ นะครับนี่ หนึ่งตัวนะครับ ตัวที่สองนะครับ เป็นตัวนี้นะครับนี่ นะครับ ขออนุญาตวางนะครับนี่ เป็นโชคตัวเหมือนตัวคล้ายนะครับ ของ YSS นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ๆเลยช่วงนั้นก็ประมาณ600กว่าบาทนะครับ ที่ผมขายประจำนะครับ ตัวนี้ไม่ทราบว่าเจ้าของนะครับ เอามาถอดทิ้งไว้หลายปีแล้วนะครับนี่แกนยังใสอยู่เลยนะฮะ นี่นะครับ นี่ สปริงยังเด้งดึงเลยนะครับนี่ แต่บุตรบนไม่มีนะครับ ไปหาเอาเองนะครับ อีกตัวหนึ่งก็ตัวนี้นะครับ นะครับ ผมดูแล้วนะครับ แกนใสปิ้งเลยนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ นี่นะครับ นะครับ น้องๆอยากได้ ทักเข้ามาเลยนะครับ ผมแจกฟรีนะครับ หรือไม่ก็น้องๆละแวกแถวบ้านนะครับ อยากได้นะครับ มารับได้เลยนะครับ แจกฟรีนะครับ นี่สวยงามเลยนะครับ เป็นยังไงปิดร้านยัง ไปดูหน้าบ้าน นะครับ ก็ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ ขอนะครับ ถ้าคู่นี้นะครับ ถ้าขอไปนะครับ ก็ขอค่าแพ็คนะครับกับค่าจัดส่งนะครับ101นะครับ เนื่องจากว่ามีค่าจัดส่งไม่เท่าไหร่นะครับ ค่ากล่องที่ซื้อแพ็คนะครับ นี่ นะครับ ก็ มันมีค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าส่งก็อยู่ประมาณ 80-90 บาทประมาณนี้นะครับรวมทั้งค่าแพ็คก็อยู่ประมาณ ค่ากล่องอะไรก็อยู่ประมาณ60 บาทนะครับเป็นกล่องนะครับมันจะได้จัดส่งง่ายนะครับ ก็ โอนมาเลยนะครับ101เดี๋ยวผมจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับผมโชคให้ฟรีไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ น้องๆท่านใดสนใจนะครับก็ ทักสอบถามมาได้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงผมจัดส่งให้นะครับ ขอค่ากล่องพัสดุหน่อยนะครับนั่นนะครับ แต่พูดง่ายๆนะครับเป็นค่าส่งนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะให้ น้องๆในตัว JNT เขาแพ็คให้นะครับตอนนี้มี น้องชายนะครับหลานชายนะครับ ทำงานใน JNT นะครับเดี๋ยวนี้เขา ผมส่งของนะครับเดี๋ยวนี้เอาไปให้เขาแพ็คให้เลยนะครับไม่ค่อยแพ็คเองแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ให้เขาแพ็คให้เลยนะครับ เขาค่าแพ็ค101นะครับค่าจัดส่งนะครับผมโอเคสนใจทักสอบถามได้เลยแจกฟรีนะครับผม เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้มี อะไรเอามานำเสนอเอามาแจกอีกเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเนื่องจากว่าเอาของมาเยอะเลยนะครับวันนี้ผมไปเห็นโชค2ตัวก็เลยเอามานำเสนอก่อนนะครับแจกฟรีนะครับผมโอเคนะครับ